นี่คือเจ้าบ่าวและเจ้าสาวซึ่งเหมาะสมกันอย่างมากๆเลย
ครับผม
กิ่งทองใบหยก
ห่อหมกใบยอ
ตะกร้อ
กระลงเท้า
มาเน่า
กระโลงผูก
อย่าเป็นตลกปากเดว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 สิ อ่ะเดี๋ยวจะมาเปิดใจให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้พูดคุยกันถึงความรู้สึก
ครับ
ที่ไปเจอกันชอบคุณตั้มเจ้าบ่าวตรงไหนครับ
ตอแหลนะอีนี่
อุ้ยเอาแล้ว
ชอบตรงที่เขาเป็นผู้ชายในเครื่องแบบค่ะ
เขาเป็นตำรวจหรือทหารครับ
เขาเป็นกาดค่ะยืนเฝ้าหน้าประตูค่ะ
เอาแล้วไปชอบตรงไหนเขาฮะ
กระบอกเขาใหญ่มาก
กระบอกอะไรฮะ
กระบอกไฟฉายค่ะที่เขาถือ
แล้วเจ้าบ่าวครับ
ผมชอบดูสโนไวท์ครับ
แสดงว่าเจ้าสาวเนี่ยสวยเหมือนสโนไวท์
ผมชอบดูคนแคระผมชอบดูคนแคระ
ดีแล้วฮะเป็นคู่รักกันต้องหยอกกันบ้างกันนุ้งกันหนิงกันบ้างถามว่าคุณตั้มเนี่ยชอบเดินทางไปที่ไหน มากที่สุด
มี choice ใช่ไหมครับ
เรามีสาม choice ให้เลือกนะครับหนึ่งโรงแรม สองโรงงานสามโรงพยาบาลยก
โรงแรมครับ ดูท่าทางแล้วเจ้าสาวจะเป็นคนขี้เอาครับ
ขี้อายครับ
เอาขี้อายครับ
โอเคครับเข้าโรงแรมนะครับคุณหลุยต่อไปครับยกครับยก อ่ะ
โรงงาน
เพราะอะไรถึงคิดว่าโรงงานครับ
เพราะเป็นโรงงานเพราะเป็นโรงงาน
มึงนี่กวนตีนะสองคนเนี่ย
เขาชอบอะไรแบบเป็นที่ปิดมันอาจจะมีความสนุกสนานอะไรในนั้นได้
โรงงานมีความสนุกสนานอ่ะ ขออนุญาตนะฮะให้คุณผู้หญิงครับ
โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลโอ้โหนี่มาแบบเอ้าทำไมฮะ
เพราะว่าคุณตั้มเขาเป็นโรคความดันค่ะ เขาไม่ค่อยสบายค่ะไปโรงพยาบาลบ่อย
แข็งแรงอย่างนี้นะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
เอ้ยผมเคยเห็นอยู่เขาเคย ปีนตึกแล้วไปปัดคอปเตอร์อะ
ไอ้เจี๊ยนะคิงคอง เดี๋ยวมาถามเขาดีกว่านะครับคุณตั้มครับ ที่คุณชอบเดินทางไปมากที่สุดนะฮะโรงแรมโรงงานโรงพยาบาลคุณไปที่ไหนครับ
โรงพยาบาลครับ
มันจะชอบไปได้ยังไงอธิบายหน่อยครับโรงพยาบาล
ก็ผมเป็นโรคความดันครับหมอนัดทุกอาทิตย์เลยครับ
เป็นโรคอะไรนะฮะ
ความดันครับ
เฮ้ย ไม่จริงเหรอ
เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ใช่ครับเจ้าสาวซื้อเจ้าบ่าวมาเลี้ยงนาน